โอ้โหตัวนี้พี่น้อง โอ้อยู่แล้วครับ โอ้ โอ้อยู่แล้วครับพี่น้องครับ สุดยอดครับผม หนึ่งแต้ม เรียบร้อยครับ โอ้ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก โอ้ลำปือเลยพี่น้อง อึ๊บโอ้ยหลบ นี่ สวัสดีครับผมสวัสดีที่ทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับพอกันตอนดึกๆครับมื้อนี้ บรรจง Family ครับผม เดี๋ยววันนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดตอนดึกๆครับพี่น้อง2 ทุ่มกว่าๆนะครับพี่น้องเลิกงานมา พอดีมื้อเช้า หลานไปไต่แมงจีซอนมาครับพี่น้อง ไต่มาโอ้หลายเติบอยู่ครับ เหยื่อเด็ดเลยครับพี่น้อง ครับ พี่น้อง แมงจีซอนครับ ได้มาหลายเติบอยู่ครับแต่ว่า บ่ได้ขังมันไว้ดีๆเนาะครับเนาะมันตายหลายตัวอยู่เสียดายอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ได้มาหลายเติบอยู่ <coughs> หมายก็จะเป็นหมาย ที่เขาเคยใส่แหละครับแถวคลอง3คลอง4ครับ หลายคลิปเลยล่ะพี่น้อง เดี๋ยววิธีการเสียบเนี่ยเดี๋ยวผมจะเสียบไปเบิ้งเนาะครับเนาะ เบ็ดกับประมาณ30กว่า30 40นี่แหละพี่น้อง ครับ เวลาเสียบเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตีไฟก่อน ครับ <coughs> บ่รู้ว่าคนอื่นเขาเสียบแบบไหน <coughs> แต่ว่าเสียบตรงนี้แล้วพี่น้องเด้อ เสียบปีกฝั่งนี้ครับ เสียบใต้ปีกทะลุมาฝั่งปีกพี่น้อง จับมันจะอยู่ลักษณะนี้ฮะ <coughs> เวลาอยู่ในน้ำมันก็ติ ลอยประมาณนี้พี่น้อง ครับ ลอยไปลอยมา นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ใส่หลังแรกกันเลยเดี๋ยวเราก็ ใส่ไปแล้วก็ลองยามกลับเบิ้งนะพี่น้องเนาะว่าสิถึกบ่ <coughs> มาผู้เดียวครับพี่น้องบ่มีคนถือกล้องให้ก็สิลำบากจักหน่อยเด้อครับ เดี๋ยวเบิ้งหลังแรกเลยครับ ครับ จีซอนมันสิดิ้นดีพี่น้อง มันสิดิ้นดีกว่าจิ้งหรีดหลายครับ ปลากะสิมักกว่ากัน เห็นครับ เหยื่อเด็ด เหยื่อเด็ด หน้าแล้งครับ สุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่จักคราวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวใส่ไปฮอดหลังสุดท้าย เดี๋ยวเฮายามกลับมาว่าสิถืกบ่ ไปพี่น้อง ใส่เบ็ดนำกัน น้ำ โอ้ย หาหมกทัน หาหมก อ่ะ พี่น้อง ลองยามกันเบิ่งเนาะครับเนาะ ใส่เสร็จเรียบร้อยครับผม ประมาณ 40 หลังครับ ประมาณ 40 พอดีเลย ได้ยินเสียงดิ้นอยู่เด้พี่น้อง แต่บ่รู้ว่าหลังใด อันนั้นยังบ่ทันกินอยู่ครับ ได้ยินเสียงดิ้นอยู่แถวนี้แหละครับ แถวทางหน้าเขานี่ นี่เด้ หลังนี้แล้วพี่น้อง หลังนี้แล้วครับ โอ้โห พุ้นครับ อยู่ใต้น้ำพุ้น นี่ นี่ครับ นี่ครับ อื้อหือ เดี๋ยวก่อน โอ้ย เนี่ยสิ เนี่ย เนี่ยยังไง โอ้ย ช่อนครับพี่น้อง มาแล้วครับ สุดยอดครับผม หนึ่งแต้ม เรียบร้อยครับ โอเคพี่น้อง มาแล้วครับ แต้มแรกเฮา โอ้ ใส่งามๆเลยครับพี่น้อง เต็มไม้เต็มมือดีครับ โอเค นี่ใส่ มาแล้วครับ แต้มที่สองครับผม ค่อน้อยครับผม นี่ครับ นี่ อึ๊บ สองแต้มครับผม มาแล้ว ตัวนี้บ่ใหญ่ครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวน้อยๆครับ พร้อมงามนี่แหละพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวพี่น้อง โทรศัพท์แบตเบิดครับ สิมืดๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แฟลชบ่ออกครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องกันแล้วกันครับ แต้มที่สองครับผม อันนี้ก็บ่กิน เหยื่อก็ดิ้นดีอยู่ <coughs> อ้าว พี่น้อง มาอีกแต้มแล้วครับ เห็นไหมพี่น้อง ปลาช่อนครับผม ตัวตรงเลยครับ โอ้ย แจ๋วครับผม อึ๊บ โอ้โห นี่พี่น้อง โอ้ ไซส์งามๆ เลยครับ โอ้ แจ๋วพี่น้อง เต็มไม้เต็มมืออีกแล้วครับ โอ้ เยี่ยมพี่น้อง ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ แจ๋วพี่น้อง สามแต้มแล้วครับ สวยงามครับพี่น้อง ไซส์กำลังกินเลยครับ เนื้อกำลังหวานเลยนะครับ โอเคครับผม ยังดิ้นดีอยู่ โอ้ย หกนิดหน่อยนะพี่น้อง อ้าว หลังนั้นคือจมแล้วพี่น้อง อุ้ย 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 พี่น้อง น้องเบ็ดครับ พูดนะครับ โอ้ย โอ้โห ช่อนพี่น้อง อึ๊บ โอ้โห ตัวนี้พี่น้อง โอ้ อยู่แล้วครับ โอ้ โอ้ อยู่แล้วครับพี่น้อง โอ้ย สี่แต้มครับผม โอ้โห นี่พี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่พี่นี่ โอ้ ใหญ่กว่าสามตัวที่แล้ว สี่ตัวที่แล้วครับ โอ้โห เต็มไม้เต็มมือเลยพี่น้องเฮ้ย โอ้โห แจ๋วพี่น้อง อ๋อ สุดยอดครับผม โอเค ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ โอ้ย งามๆ ครับตัวนี้ โอ้ ไซส์ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง 3-4 ขีดไปแล้วครับตัวนี้ อ้วนตับเลยพี่น้อง โอ้ย โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็บ่กิน อ้าว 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 พี่น้อง เอาแล้วครับผม เอาแล้ว เอาแล้ว ตั้งเหี่ยไว้ก่อน เอาแล้วครับ โอ้ย ท้องขาวเป็นแว่นอยู่พี่น้อง โอ้ย ช่อนครับพี่น้อง ช่อน คุณครับ เห็นปะพี่น้อง โอ้โห โยมยั่วยั่วอยู่พี่น้องเอ้ย ฮึบ เอ้ย อย่า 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 มาพี่ มาพี่ ฮึบ นี่ โอ้โห พี่น้อง ใส่งามๆ อีกแล้วครับผม เต็มไม้เต็มมืออีกแล้วครับ นี่ครับ อุ้ย ใส่กำลังแซ่บกำลังหวานเลยพี่น้อง เนื้อมัน สุดยอดครับผม แต้มที่ 5 ครับพี่น้อง โอ้ย แจ๋วพี่น้อง แจ๋ว ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ ขอสั่งมาก่อนนะ อึ๊บ เปิดกระสังให้พี่น้องเบิ่งก่อน พูดอ่ะพี่น้อง พูดอ่ะ โอ้ หลายตัวเลยเด้อพี่น้อง อ่ะ เก็บตัวนี้ก่อนครับ เก็บตัวนี้ก่อน กินบ่เลิกปานใดนะ โอเค เรียบร้อยครับผม ปึ๊บ นี่ อุ้ย แต้มที่ 5 ครับพี่น้อง พุ้นอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเหี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ปิดไปก่อนครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเหี่ยเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นครับ เห็นบ่พี่น้อง พุ้น เห็นบ่ครับ โอ้ หลายอยู่พี่น้อง ห้าแต้มเลยครับ พุ้นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแต้มครับพี่น้อง เอาตัวนึงไปใส่ละ โอ้ คนตัวหนึ่งอยู่ข้างในพุ้น ได้ห้าแต้มครับผม โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมื้อเช้าเฮามาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ ว่าสิได้อีกจักแต้มเนาะครับ ผมเปลี่ยนเหี่ยไว้เบิดแล้วล่ะ ของอันนี้ของ 4 ครับ แล้วก็มาทางนี้ของ 3 ไปทางพู้นพี่น้อง ไปแย่งไว้ โอเคครับ เจอกันมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง ตอนเช้าๆ ครับ มาให้ลุ้นเบ็ดตอนเช้ากันพี่น้องบัดนี้ ตื่นสวยครับเนี่ย มาให้ลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิถืกบ่ยามเช้า โอ้ หลังนี้เหี่ยคือลอยสูงแท้ โอ้ย มันคือดีดขึ้นมาสิ อึ๊บ เดี๋ยวหลังใดถืกสิถ่ายเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวทำเวลาครับผม มา แต้มแรกมาแล้วครับ ปลาหยังล่ะเนี่ย โอ้โห ปลาตองพี่น้อง นะครับ กินจีซอนเสย ปลาตองตาย ปลาตอง อึ๊บ ครับ เอา คือปักพี่ ไม่ได้ปักปากเลยพี่น้อง ปักผูมันพี่ เว้ย <laughs> เป็นสั่น โอเคครับผมพี่น้องครับ มึงปักที่ผูไหม บ่ปักปาก สงสัยมันแล่นสาบเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บครับ แต้มที่สองตอนสองมาแล้วครับ ปลาหยังน้อ โอ้ ปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุก โอ้ ดำปื้อเลยพี่น้อง อึ๊บ โอ้ย หลบ นี่ เดี๋ยวยามหลังพี่ก่อนพี่น้อง เหลืออีกสองหลัง หลังนี้บ่ถืกครับ เพราะว่าเมื่อคืนถืกเด้ครับ หลังนี้ตัวหนึ่งปลาค่อ โอ้โห หลังนี้จมพี่น้อง หุย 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 อยู่ปะน่ะ โอ้ย หลุดอีกแล้ววะเนี่ยพี่น้อง โอ้ย เสียดายนะครับ เบิ่งครับ ของหญ้า โอ้ยเนาะ ยามบ่ถืกนะ ยามเฮายามมันบ่กินนะพี่น้อง เฮากลับบ้านแล้วมันถืกแล้วมันก็หลุด ของหญ้าหลุดจ่อย โอเค บ่ฟ้าวดอกยามเช้าพี่น้อง ปลาดุกงามๆตัวหนึ่งอยู่นี่ ปลาผมบ่ได้เอากลับบ้านเนี่ยครับ ผมขังไว้เมื่อคืน ขังไว้อยู่ในน้ำ ปลาดุกตัวนี้ครับ ยังงามเลยพี่น้อง โอ้ ลาบแซ่บเลยล่ะครับนี่ ลาบอิ่มเลย อ้วนดีพร้อม โอเคครับผม แก้วพี่น้อง เก็บก่อนเด้อ เดี๋ยวยังปักมือครับ อันตราย โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจครับผม สรุปผลงานนะพี่น้องเนาะ โอ้ นี่ครับ เมื่อคืนนี่ ถึงแต่เมื่อคืนนี่ผมบ่ได้เอากลับบ้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวครับเมื่อคืนนี่ นี่คือตอนต่อครับ ปลาดุก ปลาตองไก่แล้ว ไก่เป็น ขอบคุณหลายๆ ครับเนาะ สำหรับการติดตามรับชมครับ มักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวสิมีหยังอย่าลืมกดซับสไครบ์ กดติดตามไว้นะครับเนาะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
โอ้ ตัวงามตัวนี้